สวัสดีนะคะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่พรพาชมบอนสวยๆนอกตู้ของพี่พรนะคะ หลังจากพี่พรไปเที่ยวอินเดียมาสองอาทิตย์ กลับมาบอนสวยมากทุกคน บวกกับฝนตกนะคะ ดูทุกคนสวยมากก่อนไปยังไม่สวยขนาดนี้นะคะ สองอาทิตย์ทำให้บอนพี่พรสวยมากสวยไหมคะทุกคนไม่ใช่พระนครนะ พระยาเกษตรสงคราม ดูปีกกินนารีพี่พรทุกคน สวยมากใบใหญ่ <laughs> เป็นไม้ที่เราเพาะหัวเนาะค่ะ ใบเขายุบลงไป แล้วขึ้นมาใหม่ มาโดนฝนอากาศได้แดดได้ทุกคน แต่ร้อนมากนะ ช่วงที่พี่พรไปเนี่ยอากาศร้อนมาก พี่พรใช้สแลนแปดสิบนะคะ เพื่อนๆ ใช้สแลนแปดสิบ บอนถึงไม่ไหม้ต้นนี้ร่อนทองนะคะ เพื่อนๆ สวย ร่อนทอง นาคราช ต้นนี้นาคราชสวยมาก สีสันสวยอันนี้กุมภกันทุกคน เขาหัวใหญ่เขาขึ้นมาเขาแข็งแรงเลยเห็นไหมคะ สวยมากกุมภกัน บอนเก่าบอนโบราณนี้จะเลี้ยงง่ายเลี้ยงสวยนะคะทุกคน แต่ละแม่กุสุมา สวยสวยนะคะทุกคน สีสันดีมาก นี่ขุมทอง ขุมทองนี้พี่พรเตรียมจะผ่าทำจำนวนนะคะ แต่เอาน้องเนี่ยอยู่นอกตู้ เขาก็ยังสวยเหมือนเดิมไม่ยอมลดความสวยเลย ต้นนี้บางใหญ่ ขุมทอง เนี่ยสวยมากเพื่อนๆ เตรียมจะทำจำนวนน้องก็ยังสวยอยู่นะคะน้องก็ยังสวยอยู่ สวยก็สวยต่อไปนะคะ ให้อยู่นอกตู้เลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ย ช่วงช่วงสงกรานต์นี่แดดจะร้อนมาก แต่น้องก็ยังสวยนะคะ ต้นนี้อุ้ยสวยมากเพื่อนๆ ดูสีเขา เงา กวนอูนะคะเงากวนอู เงากวนอู อันนี้ดาบขุนแผน นี่อีเหนานะคะเพื่อนๆ พาชมบอนสวยๆนอกตู้ เราเลี้ยงบอนนอกตู้ก็จะสวยแบบนี้แหละ นี่สอพิญญานะคะเพื่อนๆกำลังขึ้นใหม่ สอพิญญา ม่านนางพิมพ์นะคะ นี่ก็ตะละแม่กุสุมา กระถางนี้นางใหม่ นะคะ ถ้าเราเลี้ยงบอนก็ใจเย็นๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เวลาเขายุบก็ยุบไปแต่เวลาเขาขึ้นมาเขาจะสวยมาก นะคะเขาจะสวยมากนี่ทุกคน สวยจริงๆสีสันได้มาก สีสันได้จริงๆนะคะ อันนี้แหลมทองนะคะเพื่อนๆ แหลมทอง โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เนาะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พรด้วยนะคะเย็นนี้พี่พรจะมี ไลฟ์สดแบ่งปันทาง YouTube นี่แหละนะคะ อย่าลืมเข้ามารับชมนะคะเพื่อนๆบอนสวยๆ พร้อมที่จะแบ่งปันสวยมากทุกคน สีสันสวยแบบนี้เป็นบอนที่เลี้ยงง่ายๆเลี้ยงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ที่เขียวๆนี่คือมอนสเตอร่าไทคอนนะคะเพื่อนๆเนี่ย เรามาเลี้ยงแจมกันแซมกันได้ สวยมาก เลี้ยงไปใหญ่โตแล้วก็ขยายพันธุ์แบ่งปันเพื่อนไปเรื่อยๆ ไม่เก่าไม่ล้าสมัยทุกคนพี่พรบอกได้เลยเลี้ยงบอนเลี้ยงไม้ประดับไม้มงคลนี่ ไม่เก่าไม่ล้าสมัย เรามีความสุขเมื่อบอนเราสวยนะคะ เนี่ย มาชมอย่างนี้สวยไหมทุกคน เราไปเที่ยวไหนกลับมาบอนเราก็ยังสวยนะคะขนาดไปตั้งสองอาทิตย์นะคะทุกคน ขนาดไปตั้งสองอาทิตย์อากาศร้อนด้วย น้องก็ สวยไว้รอเรานะคะ คงความสวยไว้รอเรานะคะ สวยจริงๆนะคะ นี่ความสุขที่บ้าน พี่พรบอกได้เลย ไม่มีใครจะไปเที่ยวได้ตลอดเวลา เรามีความสุขสนุกกับบอนสวยๆที่บ้านเรา นี่เป็นสวรรค์ของเรา เป็นสวรรค์ของคนเลี้ยงไม้จริงๆนะคะ ทุกคน พี่พรบอกได้เลยวัยสวที่ไปเที่ยวนี้เหนื่อยมาก ไม่คุ้ม ไม่คุ้มค่าทัวร์เพราะอะไรทุกคน มันเหนื่อย มันเหนื่อยจริงๆ สู้เราเนี่ย แต่ก็ไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ สู้ สู้เราอยู่แบบนี้กับไม้สวยๆที่บ้านเราอากาศดีๆเนี่ย มีความสุขกว่า ถ้าบางคนไปแล้วเนี่ย ไปเที่ยวนานๆนะทุกคน ไปที่อากาศเปลี่ยนแปลงนี่ป่วยไม่สบาย ไปแบบทรมานเลยนะคะ ทุกคน เนี่ยพี่พรเห็นบอนสวยๆรีบทำคลิปแบ่งปันให้เพื่อนๆชมก่อนนะคะ โอเคเนาะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่พรด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ พี่พรรักบอนสีรัก เอฟ ซี บอนสีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ